สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาแกะหัวพิมพ์นะครับผม อ่าสี่ยี่ห้อนะครับผมว่าข้างในมันเป็นลักษณะไหนเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมจะมีของ hp นะครับของ Canon ของ Brother แล้วก็ของ Epson นะครับผมเรามาเริ่มกันในเรื่องของอ่าของ hp ก่อนนะครับคือตลับตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าตลับหมึกนะครับผมตลับหมึกของ hp เนี่ยตลับกับหัวพิมพ์เนี่ยคือตัวเดียวกันนะครับผมตลับกับหัวพิมพ์เนี่ยคือตัวเดียวกันเวลาเราเอาหัวพิมพ์ไปซ่อมนะครับช่างก็จะเช็คให้ว่าหัวพิมพ์เนี่ยมีปัญหาหัวพิมพ์เสียนะครับก็คือให้เราทำความเข้าใจว่าคือตลับกับหัวพิมพ์คือตัวเดียวกันนะครับต่อให้หัวพิมพ์เรานะครับออกนะครับเราเอาทิชชู่ซับแล้วหัวออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เส้นไม่ขาดเลยนะครับแต่เวลาปริ้น หัวพิมพ์มันไม่ออกนะครับตัวหนังสือมันเป็นเส้น ก็อาจจะเป็นในเรื่องของชิปนะครับตัวนี้เสียนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมถึงชิปตัวนี้ใช้ได้ตลับตรงนี้เสียก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะหัวพิมพ์มันคือตัวเดียวกันนะครับในลักษณะนี้นะครับผม นี่นะครับผมข้างในนะครับของตลับเป็นแบบไหนมาดูกันนะครับผมนะมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมแกะก่อนนะแต่นี่ผมแกะไว้แล้วนะ นี่นะครับข้างในตัวตลับของ hp นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับฟองน้ำนะครับฟองน้ำตัวนี้คือเป็นตัวรับน้ำหมึกนะครับผม เป็นตัวรับน้ำหมึกนะผมจะแกะมาให้ดูนะครับผมเห็นไหมครับจะมีน้ำหมึกอยู่ในตัวฟองน้ำนะครับ ใต้ฟองน้ำนะครับผมก็จะมีแผ่นกรองนะครับผม เห็นไหมครับแผ่นกรองหมึกนะครับผม นะแผ่นกรองหมึกน้ำหมึกก็จะลงไปตรงนี้นะครับผมลงในช่องตรงนี้นะครับออกตรงหัวพิมพ์ตรงนี้นะครับผมในลักษณะนี้นะครับผม นะอันนี้คือหัวพิมพ์ของ hp นะครับผมการใช้งานก็คือ หลักๆหัวเสียเราก็แค่เปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าการใช้งานก็ขึ้นอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับผมตัวนี้นะครับของ hp เนี่ยเราจะ นับการใช้งานเป็นปีเป็นเดือนไม่ได้นะครับเรานับการใช้งานขึ้นอยู่ที่จำนวนแผ่นที่เราปริ้นนะครับถ้าเราปริ้นเยอะก็มีโอกาสที่หัวพิมพ์จะเสียได้ง่ายนะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับผม มาอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับผมก็จะมีเรื่องของอตัวนี้นะครับของ Canon นะครับผม Canon หัวพิมพ์เนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกับของ hp นะครับคือหัวพิมพ์กับตลับจะอยู่ด้วยกันนะครับการหลักการใช้งานเนี่ยคือใช้งานคล้ายๆกันนะครับผมข้างในนะครับผมข้างในเราแกะออกมานะครับผม นะครับข้างในก็จะมีฟองน้ำแต่ฟองน้ำของ Canon เนี่ยจะเต็มตลับนะครับผมฟองน้ำจะเต็มตลับนะครับแกะออกมานะครับแกะฟองน้ำออกมาฟองน้ำตัวนี้จะเป็นตัวซับหมึกนะครับข้างล่างนะครับก็จะเป็นที่กรองหมึกเหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะครับที่กรองหมึกนะฮะ เป็นแผ่นกรองหมึกนะครับหมึกก็จะออกตรงหัวพิมพ์ในลักษณะเดียวกันนะครับการใช้งานคล้ายๆของ hp นะครับผมคล้ายๆของ hp เพราะว่า หัวพิมพ์กับตลับมันคือตัวเดียวกันนะครับเวลาหัวพิมพ์มันเสียเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนทั้งตลับนะครับผมเปลี่ยนทั้งชุดนะครับผม เวลาเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดแบบนี้นะครับผมเพราะว่านะฮะการใช้งานเนี่ยบางบางท่านนะครับลูกค้ามองว่าเราซื้อเครื่องปริ้นเนี่ย มันต้องใช้ได้นานๆนะครับมันต้องใช้ได้เป็นแบบ ปีๆนะครับผมบางคนบอกว่าทำไมซื้อเครื่องปริ้นแล้วหัวพิมพ์ใช้งานไปหัวพิมพ์เดือนหนึ่งพังและบางทีบางคน สามสี่ อาทิตย์พังแล้วนะครับผมก็คือการใช้งานของ hp กับของ Canon เนี่ยก็คือมันขึ้นอยู่ที่การใช้งานถ้าเราใช้งานเยอะมากนะครับหัวตรงนี้มันจะลอกนะครับพอมันลอกปุ๊บมันทำให้เรานะครับผมหัวพิมพ์มันเสียนะครับผมมันก็ทำให้เราเปลี่ยนนะครับผมอันไหนที่มันสามารถทำให้เราเปลี่ยนเองได้แสดงว่าตลับนั้นนะครับอายุการใช้งานก็จะสั้นนะครับผมของ hp ของ hp กับของ Canon เนี่ยเวลาหัวเสียนะครับลูกค้าสามารถนะครับซื้อตลับเนี่ยไปเปลี่ยนเองได้นะครับเพราะทั้งโรงงานเขาจะเจาะรูมาอยู่แล้วนะครับมันจะมีรูมาให้เราก็แค่ถอดเปลี่ยนเราใช้งานได้เลยนะครับผม การใช้งานหลักๆขึ้นอยู่ที่การใช้งานของลูกค้าเองนะครับทนไม่ทนขึ้นอยู่ที่การใช้งานของลูกค้านะครับผมนะฮะการใช้งานอย่างเราสั่งปริ้นนะครับผมเอกสารนะครับผมไม่ควรเกินสามสิบแผ่นต่อการสั่งงานหนึ่งครั้งนะครับเราควรพักสัก หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วค่อยสั่งใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเราสั่งงานติดต่อเยอะมากนะครับหัวมันจะร้อนนะครับพอหัวมันร้อนเนี่ยชิปชิปตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเสียได้ง่ายนะครับผมเนี่ยอันนี้คือของ Canon นะครับเหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับงานเอกสารงานนักเรียนคนที่ไม่ชอบปัญหาจุกจิกก็คือใช้งานเสียก็เปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Canon กับของ hp นะครับผมสองตัวนี้นะครับผม มาในเรื่องของ Brother นะครับ Brother เนี่ยโดยรวมผมมองว่าจะเป็นเครื่องปริ้นเนี่ยที่เหมาะกับงานออฟฟิศนะครับงานเอกสารงานตัวหนังสือนะครับผมไม่เหมาะกับงานปริ้นรูปนะครับปริ้นรูปอาจจะไม่ค่อยสวยเท่ายี่ห้ออื่นนะครับ อาจจะไม่สวยเท่ายี่ห้ออื่นแต่สวยนะครับแต่ไม่เท่ายี่ห้ออื่นนะครับผมนะเหมาะกับงานเอกสารงานออฟฟิศเล็กๆนะครับงานที่ใช้งานหลายๆมือนะครับใช้งานหลายๆมือใช้งานหลายๆคนนะครับใช้ทุกวันเนี่ยจะทนมากนะครับโดยรวมจะทนมากนะครับผมข้างในของหัวพิมพ์นะครับผมตัวของ Brother นะครับ Brother เนี่ยตัวกล่องหมึกจะแยกกันนะครับผมกล่องหมึกเนี่ยมันจะต่อสายลงช่องหัวพิมพ์เห็นไหมครับผมอันนี้คือกล่องหมึกนะครับ มันจะต่อน้ำหมึกจะดูดเข้ามาในตัวนี้ครับผมในตัวนี้นะครับผมน้ำหมึกจะไหลเข้ามาในกล่องตรงนี้นะครับผมจากนั้นนะครับมันจะออกมาตรงรูนี้เห็นไหมครับ รูนี้นะครับพอมันออกมาตรงรูนี้ครับมันก็จะมาจ่ายน้ำหมึกลงตรงนี้ครับตรงหัวพิมพ์นะครับตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือหัวพิมพ์นะครับ มันจะจ่ายลงมาตรงหัวพิมพ์นะครับตรงนี้นะตรงหัวพิมพ์นะครับผม อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมขอหัวพิมพ์พวก Brother ถึงทนนะครับเพราะหัวพิมพ์กับตลับมันแยกกันนะครับผมนะฮะมันแยกกันเหมาะกับการใช้งานตัวหนังสืองานเอกสารหนักๆเหมาะมากนะครับแต่ไม่เหมาะกับงานปริ้นกระดาษหนานะครับเพราะกระดาษเพราะ Brother เนี่ยมันใส่กระดาษล่างม้วนขึ้นบนตามจริงทุกยี่ห้อที่ใส่กระดาษล่างม้วนขึ้นบนมันจะปริ้นกระดาษหนาไม่ค่อยได้นะครับมันไม่เหมาะกับงานปริ้นกระดาษหนาเหมาะกับงานเอกสารหรืองานตัวหนังสือซะส่วนใหญ่นะครับผม ตรงนี้นะครับ อันนี้ของในเรื่องของ Brother นะของ Epson นะครับ Epson เนี่ยผมมองนะครับโดยรวมเนี่ยจะเป็นในเรื่องของหัวพิมพ์ที่สำหรับผมเองเป็นช่างนะผมมองว่าเป็นหัวพิมพ์ที่ค่อนข้างที่จะทนนะครับผมเพราะว่าของ Epson เนี่ยหัวพิมพ์หัวพิมพ์อันนี้คือหัวพิมพ์ตลับหมึกก็จะแยกกันนะครับหัวพิมพ์จะติดอยู่มามาในตัวเครื่องคล้ายๆของ Brother พวกนี้นะครับที่หัวพิมพ์มันติดมาในตัวเครื่องแสดงว่าหัวพิมพ์มันทนเพราะว่าทางศูนย์บริการเนี่ยเขาไม่ต้องการให้ลูกค้ามาแกะหัวล้างเองนะครับตรงนี้เนาะแสดงว่าหัวพิมพ์มันค่อนข้างที่ที่จะทนหลักๆคือตันมันมีโอกาสล้างได้แตกต่างจากสองตัวนี้คือตันเนี่ยมันมันมีโอกาส เสียสูงกว่านะครับผมข้างในหัวพิมพ์นะครับถ้าแกะออกมาดูนะครับผม นี่นะครับ แกะออกมาดู ตรงนี้หัวพิมพ์เห็นไหมครับผมมันจะจ่ายน้ำหมึกลงรูเล็กๆเห็นไหมพวกรูเล็กๆนะครับผม กล้องไม่โฟกัสนะฮะ รูเล็กๆพวกนี้ครับผมแล้วพอมันจ่ายหมึกลงมามันก็จะไปอยู่ในรูนี้ครับพวกนี้ครับเป็นตัวกรองหมึกนะครับเป็นแผ่นกรองหมึกถ้าเราไม่ได้ใช้ได้นานนะมันจะมีคราบพวกคราบหมึกเห็นไหมเศษหมึกเนี่ยมาตันอยู่ในตรงนี้นะครับผมถึงบอกไงว่าเวลาเราใช้งานไปเนี่ยเราสามารถล้างได้ล้างก็คือเราใช้สลิงอะครับอย่างที่หลายๆคลิปที่ผมทำนะครับผมเราใช้สลิงอะ อัดน้ำยาเข้าไปเนี่ยพอเราใช้สลิงอัดน้ำยาเข้าไปนะครับในลักษณะนี้ครับ อัดน้ำยาเข้าไปแบบนี้พอเราฉีดน้ำยาลงมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาละลายสิ่งสกปรกใต้หัวพิมพ์พวกนี้ครับผมมันก็จะทำให้หัวพิมพ์เนี่ยออกนะครับแล้วก็ใช้งานได้นะครับผมโดยรวมนะครับเครื่องปริ้นเนี่ยผมถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมเครื่องปริ้นนะนะ การใช้งานน่ะ ทนไม่ทนเนี่ยเครื่องปริ้นมันขึ้นอยู่ที่การใช้งานของของ ของคนใช้งานซะส่วนใหญ่นะครับเพราะบริษัทเขาทำออกมาเนี่ยออกแบบมาให้กับให้เหมาะกับการใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะบางคนเนี่ยอาจจะซื้อ Epson ไปเอ้ยทำไม Epson ซื้อไปแล้วฉันไม่ค่อยทนไม่ค่อยชอบปริ้นก็ช้าใช้งานไม่ค่อยดีบางคนซื้อ hp ไปเอ้ยใช้ไม่ดีบางคนซื้อ Canon ไปใช้ไม่ดีบางคนซื้อ Brother ไปใช้ไม่ดีนะครับผมหลักๆนะครับเวลาเราเลือกซื้อเครื่องปริ้นนะครับทุกยี่ห้อทำออกมาดีหมดนะครับผมหลักๆเราต้องดูว่าเราเน้นใช้งานในลักษณะไหนนะครับว่าเราเน้นถ้าเราเน้นใช้งานเอกสารงานหนักๆต้องเป็นยี่ห้อไหนนะครับหรือเน้นใช้งานทั่วไปปัญหาน้อยๆแบบมีปัญหาเราสามารถทำเองได้ต้องเน้นยี่ห้อไหนนะครับผมมันแบ่งแยกออกให้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของคนที่แบบใช้งานแล้วไม่ชอบมีปัญหานะครับมีตังซื้อตลับอย่างเดียวก็ในเรื่องของ hp แล้วก็ของ Canon นะครับเปลี่ยนเองได้เสียเปลี่ยนเองได้ไม่ต้องยกหาช่างไม่ต้องเสียเวลาอ่าถ้าเป็นเครื่องที่เป็นออฟฟิศนะครับออฟฟิศขนาดเล็กหรือเป็นออฟฟิศขนาดใหญ่หรือเป็นออฟฟิศขนาดย่อมที่ คนใช้งานหลายๆมือเนี่ยไม่ค่อยชอบมีปัญหาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัว Brother นะครับผมค่อนข้างที่จะทนไม้ทนมือนะครับใช้งานหนักๆได้งานเอกสารงานตัวหนังสือเนี่ยต้องบอกว่าดีมากนะครับผมส่วนงานงานพวกเกี่ยวกับพวกรูปภาพพวกสีหรือพวกที่สามารถใส่หมึกได้หลายประเภทนะครับผมมองว่าเป็นของ Epson นะครับไม่ว่าจะเป็นหมึกซับหมึก pigment หมึกกันน้ำหมึกดูระดูระบายหมึกปริ้นพวกพลาสติกพวกนี้นะครับหัวพิมพ์ Epson เนี่ยค่อนข้างที่จะรับหมึกพวกนั้นได้ดีกว่านะครับผมผมถึงมองว่า Epson เนี่ยเหมาะกับงานรูปภาพนะครับงานที่แบบ ใช้หมึกหลายๆแบบหรือหมึกที่มันแปลกๆนะครับหมึกปริ้นหน้าเค้กหมึกปริ้นพวกนี้ครับ Epson เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับผม หลักๆแล้วนะครับเครื่องปริ้นจะทนไม่ทนนะครับผมเดี๋ยวนี้มันเป็นแท้งโรงงานแท้งที่เขาผลิตมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับถ้าเราอยากให้ทนเวลาเราซื้อเครื่องปริ้นนะครับเราก็ซื้อหมึกของทางศูนย์เขานะครับไม่ว่าจะเป็น hp เราก็ใช้หมึกของเขา Canon เราก็ใช้หมึกของเขา Brother ก็ใช้หมึกของเขา Epson เราก็ใช้หมึกของเขาถ้าเราใช้หมึกของเขาอย่างแน่นอนนะครับหนึ่งนะครับมันมีเรื่องของการรับประกันนะครับระยะการรับประกันต่ำๆก็หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น แผ่นขึ้นไปอย่างนี้ครับคือถึงเสียมันก็เคลมฟรีนะครับอีกอย่างถ้าใช้หมึกของเขาเนี่ยค่อนข้างหมึกของเขาเนี่ยคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับมันจะไม่มีปัญหาเรื่องของหัวพิมพ์นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของอ่า หัวพิมพ์ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันเป็นหัวพิมพ์ในลักษณะไหนข้างในเป็นแบบไหนนะครับผมเวลาเลือกซื้อเครื่องปริ้นผมถึงบอกนะครับเลือกซื้อให้เหมาะกับงานที่เราใช้นะครับผมว่าเราเน้นใช้งานแบบไหนเราดูเราเป็นหลักไม่ใช่ว่าเราไปตามร้านค้าแล้วไปถามเซลล์เซลล์ก็ ถ้าเป็นเซลล์ hp เขาก็เขาก็ต้องแนะนำ hp เขาเป็นใครเป็นเซลล์ Epson ก็ต้องแนะนำ Epson นะครับหลักๆเราก็ดูว่าจุดประสงค์หนึ่งเราเน้นใช้งานแบบไหนถ้าเราอยู่ไกลไม่ค่อยมีเวลายกหาช่างไม่ค่อยมีเวลามีเวลาเข้ามาในตัวเมืองหรือไม่มีเวลาส่งซ่อมมันต้องซ่อมเองผมมองในเรื่องของ hp กับของในเรื่องของ Canon เพราะหัวเสียเราสามารถสั่งหัวไปเปลี่ยนเองได้ถ้าใครอยู่ในตัวเมืองหน่อยมีศูนย์บริการใกล้ๆหน่อยหรือเป็นช่างเองอยู่แล้วนะครับก็พวกอ่า Brother หรือพวก H อ่า Epson เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับผมเพราะว่าเวลามันมีปัญหาเนี่ย อ่าถ้าพอเป็นช่างอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถ แกะแล้วก็ทำเองได้นะครับผมหลักๆเครื่องปริ้นไม่มียี่ห้อไหนทนนะครับผมหลักๆขึ้นอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับผมเครื่องปริ้นมันเป็น inkjet มันเป็นหมึกน้ำเราต้องใช้ให้ประจำเราต้องใช้ให้สม่ำเสมอไม่ใช่ว่าตัวนี้ทนทิ้งไว้สี่เดือนไม่ใช้มันก็มีโอกาสตันนะครับเพราะมันเป็นหมึกน้ำเนาะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมตรงไหนที่เพื่อนๆพี่ๆช่างนะครับได้ดูคลิปแล้วมีอะไรแนะนำก็สามารถแนะนำเข้ามาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาปรับปรุงนะครับผมในการนำเสนอนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ